วันที่ 10 มกราคม 2564 สำนักข่าว BBC รายงานว่า จากกรณีกองทัพเรืออินโดนีเซีย เปิดเผยว่าขณะนี้พบพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่เครื่องบินตกลงทะเลแล้ว อยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ 20 กิโลเมตร ไม่ไกลจากจุดที่เครื่องบินไลออนแอร์ตกเมื่อปี 2561 เจ้าหน้าที่พบเศษชิ้นส่วนที่คาดว่าน่าจะมาจากเครื่องบินแล้ว ขณะนี้กำลังเร่งตรวจสอบเป็นการด่วน เครื่องบินโบอิ้งของสายการบินศรีวิจยาแอร์ศรีวิยาแอร์เที่ยวบินที่ SJY 182 บรรทุกผู้โดยสาร 50 คน เป็นเด็ก 7 คน เด็กทารก 3 คน และลูกเรือ 12 คน รวมเป็น 62 คน ออกเดินทางจากกรุงจาการ์ตา มุ่งหน้าไปยังเมืองปอนตียานัก จังหวัดกาลีมันตันตะวันตกบนเกาะบอร์เนียวในเวลา 14:36 น.ตามเวลาท้องถิ่น กระทั่งเวลา 14:40 น. 4 นาทีหลังจากเทคออฟเครื่องบินก็ขาดการติดต่อ เครื่องบินลำดังกล่าวเป็นเครื่องบินเก่า อายุ 26 ปีมีความจุ 130 ที่นั่ง ผู้โดยสารทั้ง 50 คนเป็นชาวอินโดนีเซีย ปกติแล้วเที่ยวบินนี้ใช้เวลาเดินทาง 90 นาที ญาติพี่น้องของผู้โดยสารที่รออยู่ที่สนามบินปอนตียานัก รวมทั้งที่สนามบินนานาชาติซูการโนฮัตตา ในกรุงจาการ์ตา ต่างเฝ้ารอข่าวด้วยความเคร่งเครียดและกังวล หลังได้ยินว่าเครื่องบินหายไป ครอบครัวผม 4 คนอยู่บนเครื่องบินลำนั้น ทั้งภรรยาและลูกอีก 3 คน ภรรยาเพิ่งจะถ่ายรูปลูกส่งมาให้ผมดูเอง จะให้ผมทำใจได้ยังไงกัน หัวใจผมแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ยามันซาอี กล่าวกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาข้อมูลของ flightradar24.com เผยว่าเครื่องบินลำดังกล่าวดิ่งลงมาจากระดับความสูง 10,000 ฟุต หรือกว่า 3,000 เมตรภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 นาที ก่อนจะพุ่งตกลงทะเล ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเล่าว่า ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดตูมดังขึ้นอย่างน้อยหนึ่งครั้ง และพบเห็นเศษซากเครื่องบินบนผิวน้ำโซนชาวประมงที่เห็นเหตุการณ์กับตา เปิดเผยกับ BBC ว่า เขาเห็นเครื่องบินพุ่งตกลงน้ำอย่างรวดเร็วมากราวกับฟ้าผ่า เขากับพรรคพวกต้องรีบเอาเรือหนีกลับเข้าฝั่ง เพราะอยู่ใกล้มากและเศษซากเครื่องบินเกือบปลิวกระแทกกับเรือ เครื่องบินลำดังกล่าวคือโบอิ้ง 737-500 เป็นเครื่องบินเก่า อายุ 26 ปี แต่เจฟเฟอร์สัน เออร์วิน จาอูเวนา ผู้บริหารของสายการบินศรีวิจยาแอร์ ยืนยันว่าเครื่องบินอยู่ในสภาพดี โดยในช่วงก่อนออกเดินทางมีฝนตกหนักมาก ทำให้เครื่องบินดีเลย์ไป 30 นาที ขณะนี้ทีมนักประดาน้ำของกองทัพเรือ ได้เร่งภารกิจดำหาซากเครื่องบินแล้ว โดยมีเรือประมงท้องถิ่น 30 ลำ ออกช่วยค้นหาด้วยเช่นกัน ด้านสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่า เบื้องต้นทีมเจ้าหน้าที่เก็บกู้เศษซากเครื่องบิน รวมถึงเศษชิ้นส่วนศพ เสื้อผ้าและเครื่องใช้ของผู้โดยสารได้บางส่วนแล้ว ซึ่งจะมีการเร่งหาและระบุตัวตนต่อไป เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ